เอาละท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษในวันนี้ผูกเรานั่นจะได้พบกับอนิเมะฟอร์มยักษ์แห่งปีจากเกมเล็กนาลอกเดอะลอสเบมบ์จบมาแล้วเหรอรอยากฟังภาคไทยใช่ไหมภาคเสียงภาษาไทยโดยฮิชาแนลตอนที่หนึ่งเด็กผู้ชายที่ตกลงมาจากฟากฟ้า สวัสดีค่ะชื่อลิน่าเป็นนักเวทมากความสามารถแห่งสูวิจัยกิฟเฟนที่ในอนาคตจะกลายเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่คือเมื่อคืนน่ะข้าได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบอุกกาบาตท,ที่ตกลงมาในป่าแถวนี้บอกเลยว่าตกลงมาเสียงดังสนั่นขนาดนั้นจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆอ่อ้าข้นทางเศรษฐี จะเอ๋ตัวเองนะแต่ถ้าว่ายตรงที่โอกบาทตกกับมีใครไม่รู้มันมานอนจุบป,ปุ๊กอยู่ตรงนี้โคตรเซ็งเอาเวลาไปซื้อหวยดีกว่าและอเจ้าเอ๋นี่กระดันจําอะไรไม่ได้เลยนอกจากเสียงที่เรียกปุ๊กมันขึ้นมาก็น่าจะเป็นเสียงคาใน่แหละตื่นแลวแล้วเจ้างั่งมันนอนทําอะไรตรงนี้เอาเป็นว่าต่อจากนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าเพอร์ก็แล้วกันนะข้าก็เลยคิดว่าจะพามานันไปที่ศูนย์วิจัยก่อนแต่ยังไม่ทันได้ก้าวเท้า ยูยูก็ได้พบกับฝูงปีาศาจเดวิลรูชิปรากฏกายขึ้นมาโจมตีพวกเราอย่างรุนแรงตั้งก็ไม่ได้ยังถูกโจมตีให้ตายสิตอนนั้นเรื่องประหลาดก็ได้เกิดขึ้นฉันเห็นเต็มสองตาเลยว่าเพลน,นั้นถูกเดวิลรูชิตบล่วงลงไปแต่มันกลับลุกขึ้นมาโดยไร้บาดแผลวิชามาตายย่ายางงั้นเหรอหรือปีาศาจถ้าควรจะลองเทสสักโบ๊ะดีไหมเนี่ยฮะก่อนที่ข้าจะฟาดลงไปนั้น จิตใต้สำนึกของข้านั้นนึกถึงข่าวลือแปลกๆที่เคยได้ยินจากพอนเทล่าขึ้นมาได้ข้าก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับมอน,นี่แหละก็เลยพากลับไปก่อนก็แล้วกันและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นี่คือตอนที่หนึ่งเท่านั้นไม่ต้องห่วงบอกเลยว,ว่าในคลิปนี้มีถึงห้าตอนเต็มๆด้วยกันเอาละทุกท่านตามข้ามาดิข้าจะไปที่กิฟเฟนโปรดติดตามตอนต่อไปเอาละตอนสองมาเลยตอนที่สองการ์ดเนี่ยมันใช้ยังไงกันนะ สวัสดีจ้าลีน่านักเวทผู้หญิงใหญ่กลับมาแล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคราวที่แล้วใช่ระหว่างที่ข้ากับเพอรก์กำลังเดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่งพบไอ้นี่มันใครวะเขาคือพอท,ที่สังกัดอยู่ศูน์วิจัยเดียวกันใช่และเจ้าเก๊กหลอนี่มันก็พยายามจะโชว์ของบางอย่างเฉวงปอกก้าวไม่ใช่ วิตาตามันคือการวิตาตาของดีและอจูนี่มันไปมีการล้าค่าแบบนี้ได้ไงเนี่ยสามดาวซะด้วยหลังจากเถียงกันอยู่นานเพอร์ <Per k S 2> ก็ได้มองมาที่การ์ดแล้วก็คิดแล้วก็พูดขึ้นมาว่าการ์ดอันนี้น่ะเอาไว้เล่นป๊อกเด้งใช่ไหมจริงๆมันพูดว่าใส่ในะออว่าุปกรณ์สวมใส่นะพวกเราถึงกรหลุดํำขึ้นมานเลยทีเดียวมันไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ยเอาละพอได้แล้วโบเขาให้มาหัวรอกคนไร้มารยาทเมื่อกี้เองก็ทำ เพื่อน่ะถามว่าการน่ะไม่ได้มีเอาไว้ติดตั้งในอุปกรณ์หรอกเหรอแล้วนี่ข้าควรจะเริ่มสอนมาตั้งแต่ตรงไหนดีวะเนี่ยโอ้โหส่วนไอ้นักเวทขี่เก๊กนี่ก็ทำการบูลลี่อยู่นั่นแหละมาทำการบอกกระทบสะเสถอนสมองให้ไปหามุงหาหมเด็กก็ซั์เปี้ยงอีกสักดอกดีไหมเนี่ยฮะฮึแต่นี่แหละคือโอกาสล,ละ ทาก็เลยบอกให้มันนั่นเนี่ยส่งการ์ดวิตาตาให้เพอร์ซ่าเพื่อเป็นการขอทนที่ไปล้อเลียนเขาใช่แน่นอนว่ามันไม่ยอมแถมยังบอกว่าขาา้าพูดจะไรสาระและยังจะเดินหนีค่ะอีกแต่ว่าฮมึมไอ้ตูดถ้าแกยอมส่งการมาดีๆก็คงจะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแบบนี้หรอกนะทับนี่ไปซะเปลวไฟแห่งความยุติธรรมตรงไหนวะึ่เจ้าโง่กล้าดียังไงถึงมาโอ้อวดต่อหน้าท่านลินหน้าคู่นี้หึมส่วนตัวล้วน เอาละตอนนี้การก็เป็นของข้าแล้วอืมแต่จะคิดแบบนั้นคงไม่ได้สินะต้องแก้ไขความโง่ให้เจ้าเพอซะสหน่อยดีไหมเนี่ยอืมกูจะเอาออกบ้างนะและดูมันดูมันมองหน้าดูเพอร์มันมองข้าสิมันมองเหมือนเหมือนเห็นอันตรธานยังไงอย่างนั้นเลยเอาเป็นว่าข้าจะมอบการดวิตาตาให้แกเจ้าเพอก็แล้วกันบอกเลยว่าจะอยากรอดบนโลกที่โหดร้ายอย่างนี้อย่างน้อยต้องรู้จักวิธีการใช้การล่ะนะเอาไว้เดี๋ยวข้าสอนก็แล้วกันโปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ 3. โดโรธีในกล่องเผื่อว่าหลายคนนะนี่อาจจะเบื่อเสียงผมแล้วในตอนนี้เราจะสรุปแบบสั้นๆเลยก็แล้วกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่เรานั้นได้รับการ์ดมาจากนักเวทคีเก๊กและเราก็เดินทางมากันต่อและก็พบใครก็ไม่รู้ยืนเหม่ออยู่บนสะพานและเราก็ได้รู้ว่าเขากําลังมองไปที่กล่องคูลเลตบ็อกกล่องที่มีสมบัติล้ําค่ามากมายซ่อนอยู่มีหรือว่าที่เรื่องแบบนี้หรือน่าจะพลาดไม่มีทางซะหรอก เหมือนว่าลิซ่าเนี่ยต้องการจะแย่งมันนะลิซ่าก็เลยคิดหาวิธีในการจะขโมยกล่องไม่ใช่สิต้องบอกว่าไปหยิบกล่องขึ้นมาด้วยการเตะเพลลงไปเพื่อเขานะเนี่ยไปเปิดกล่องให้เร็วที่สุดและเพลก็เต็มใจในการเปิดกล่องให้อย่างโดยดีและเมื่อเพลเปิดกล่องสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือ คาฟ้าหูแมวนั่นเองเธอเล่าว่าเธอน,นเนี่ยคือคาฟ้าบริการนอกสถานที่และก็มีนักผจญภัยปแปลกๆเนี่ยเรียกเข้าไปแล้วก็ถูกจับขังไว้นนี้และหลังจากนั้นเธอก็ได้รับบริการคาฟ้านอกสถานที่แบบฟรีๆซึ่งเป็นของตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆแต่เรื่องสําคัญก็คือพระเอกของเรานั้นจะขึ้นมาจากแม่น้ํำยังไงเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปก็แล้วกันนะตอนที่4ใหญยอันตพานคอเดเลีย เอาล่ะในตอนนี้นะฮะหลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยขึ้นมาจากน้ําได้โดยวิธีไหนก็ไม่รู้แหละเขาก็ได้มาพบกับสิ่งที่นั่งจุ๊บปุ๊บอยู่บนสะพานไม้เธอบอกว่าเธอคืองูพิษแห่งเดลิโน่แฟมิลี่ชื่อว่าคอเดเลียเธอต้องการที่จะเก็บค่าผ่านทางจากพวกเราซึ่งถามว่าจะให้ไหมฝันไปเถอะหลังจากจัดการเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินทางกันต่อ มีบทน้อยจังวะเนี่ยแต่อยู่ๆงูพิษส,สาวของเราก็ได้เข้ามาหาลิ่าแล้วบอกว่าท่านคือลิ่าอันตพานแห่งกิฟเฟนใช่หรือไม่ได้โปรดรับค่าเป็นศิษย์ด้วยเถอะไม่งั้นข้าจะคุกเข่าอยู่ที่นี่จนวันตายแต่ลิ่าไม่ต้องการก็เลยหาวิธีในการหลอกล่อและก็หลอกให้เขานเนี่ยไปนั่งจุ๊มปุ๊กอยู่ที่แอดเวนเจอร์พับแล้วก็ชิงหนีมันะเลยผ่านไปไม่กี่วันสุดท้ายพวกเขาก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะและเจ้าใหญ่งูพิษของเราเนี่ย ก็ได้เข้าปาร์ตี้กับพระเอกจนได้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอะนะถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูอนิเมะตัวเต็มเอาซิและการผจญภัยของสามสหายก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่5บทจะได้มันก็ได้อะนะในตอนนี้เราได้รับภารกิจให้ไปจับดวงวิญญาณใช่มันคือดวงไฟสีฟ้ามันอยู่นั่นแต่มันดันไม่ยอมให้จับง่ายๆนี่ซิ และเมื่อเรากำลังจะจับมันได้มันดันกลายร่างเป็นโดเคบิอย่างนั้นเหรอแต่สุดท้ายเจ้าโดเคบีก็ได้หนีรอดไปได้แต่เราก็ตามมันไปจนเจอกับอืเหมือนว่ามันจะโดนรุมกระตืบอยู่นะพวกเราก็เลยช่วยเขาไว้สักหน่อยนะฮะสุดท้ายเนี่ยเจ้าโดเคบีก็ได้ทราบซึ้งในบุญคุณแล้วก็ได้ให้ตั๋วสุ่มการเข้ามาแม้มันจะโชคดีจริงๆปิน่าจึงรีบกลับไปที่ร้านสุ่มการ์แล้วก็สุ่มการ์ด้วยความคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆ <mile> แล้วก็ได้แต่การ์ดโปลิง9ใบช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะเหลือใบสุดท้ายก็เลยร้องให้เพอสุงดูสักหน่อยแล้วก็ได้โคตรอภิมหาปลกยการ์ดโคตรเทพเทพเทพขนาดนี้ไม่รู้ไปโชคดีมาจากไหนเอาเป็นว่าเก็บการ์ดไว้ให้ดีกันแล้วกันนะส่วนอนิเมะในตอนที่5นั้นก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากดูต่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะสามารถไปดูได้ตามเพจหลักแล้วก็ยูทูบหลักได้เลยโปรดติดตามตอนต่อไป และถ้าใครนะเนี่ยอยากจะติดตามกันต่อนะฮะสามารถดาวน์โหลดเกมไปลองเล่นกันได้นะแลกน่าล็อกเดอะลอสเมโมรีนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะหรือว่าใครนะเนี่ยอยากจะดูอนิเมะต,ต่อแล้วก็นะฮะไปติดตามที่ช่อง Gravity g a เกม e c h นะฮะเพราะว่าอนิเมะเนี่ยไม่ได้จบแค่ตอนที่5อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็สำหรับในวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอมีคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอมีคลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้าเจ้ามีเรื่องที่เคยฝันไว้หรือเปล่า ช่วงเวลาที่มีความสุขข้าจะส่งเจ้าไปที่นั่นที่นี่ที่ไหนแล้วข้าข้าเป็นใครกัน Ragnarok ok, the Lost Memories Him of the Valkyrie